ChatGPT คือเปิดโลกมากทุกคน คือซันเข้าใจผิดมาทั้งชีวิตคิดว่าพริกหวาน 3 สีเนี่ยเขาเป็นคนละสายพันธุ์กัน คิดว่ามันเป็นเหมือนแอปเปิลแดงแอปเปิลเขียวแอปเปิลเหลือง และทีนี้เราก็เลยไปพิมพ์ขอข้อมูลพริกหวาน 3 ชนิดจาก ChatGPT คือพริกทั้ง 3 สีเนี่ยมันมาจากต้นเดียวกันค่ะทุกคน เริ่มแรกมันจะเป็นสีเขียวก่อนนะคะ มันก็คือพริกที่ยังไม่สุกดี แล้วเขาก็จะเก็บเกี่ยวมันมาเร็วที่สุด เนื้อของเขาจะมีความกรอบที่สุดนะคะ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นแรงที่สุดค่ะ ใครที่ไม่ชอบกินผักอ่ะอาจจะกินอันนี้ไม่ได้นะทุกคน มันจะมีความเหม็นเขียวนิดหน่อยแล้วก็มีรสขมด้วยค่ะ จากสีเขียวพอปล่อยไว้อีกสักพักหนึ่งมันจะกลายเป็นสีเหลืองค่ะทุกคน เป็นระยะกลางของการเติบโตนะคะ แล้วเนื้อของเขาก็จะมีความนุ่มนิ่มขึ้นกว่าสีเขียวนะคะ ส่วนกลิ่นก็ยังคงมีกลิ่นอยู่นิดหน่อยนะ แต่กลิ่นไม่แรงเท่าสีเขียวนะคะ รสชาตินะคะ เขาจะเริ่มมีความหวานอ่อนๆมาแล้วค่ะ มีความนุ่มนวลมากขึ้นทานง่ายกว่าสีเขียวเยอะเลยค่ะ และการเก็บเกี่ยวในระยะสุดท้ายก็จะได้เป็นพริกสีแดงมาค่ะ ตัวนี้จะใช้เวลาปลูกนานที่สุด เป็นพริกที่สุกเต็มที่แล้วนะคะ เขาจะมีรสชาติที่หวานนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวแล้วค่ะ มันจะเป็นออกกลิ่นหอมๆมากกว่า และเพื่อนๆที่กินเผ็ดไม่ได้นะคะ แต่ว่าอยากทำอาหารให้จานอาหารมีสีสันสวยงามอ่ะใส่พริกหวานนี้เข้าไปได้เลยค่ะ พริกชนิดนี้เขาไม่มีสารแคปไซซินค่ะ มันก็เลยทำให้พริกชนิดนี้ไม่มีความเผ็ด ส่วนตัวซันเองนะคะซันชอบกินสีเหลืองกับสลัดค่ะ เพราะรู้สึกว่ามันเข้ากันกับน้ำสลัดที่สุดนะคะ แล้วก็ทั้ง 3 สีเนี่ยถ้าเอาไปย่างมันจะมีกลิ่นหอมกินได้ทุกสีเลย ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปใส่ในอาหาร เช่นในผัดหรือว่าในแกงนะคะ มันจะทำให้อาหารของเราเนี่ยมีรสชาติหวานกลมกล่อมมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเพิ่มน้ำตาล แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบกินพริกหวานกันบ้างหรือเปล่า สีไหนอร่อยที่สุด คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ